สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยกับ มาเกี่ยวเขาคือเก่าล่ะครับ พาพี่น้องมาเกี่ยวเขาคือเก่า มา ติดตามเบิ่งคลิปนำกันครับ ว่ามื้อนี้สิมี เหตุการณ์หยังเกิดขึ้นบ่ รอชมเลยครับ พี่น้อง มาหน่อยมา เกี่ยวเขาพี่น้อง พอดีไปเตะถือพี่น้องว่าเตะหยัง พี่เตา ลูกบักใหญ่นึง ไหนล่ะไปไหนล่ะ พี่น้อง พี่น้องเตา เฮ้ย ลูกบักใหญ่นึง อู้ เตาใหญ่พี่น้อง หมอบเขามาเก็บเขาออกจากต้นไม้มา เหยียบถือเพื่อนเดี๋ยวรถเกี่ยวที่เหยียบ ไป โอ้ ไปโป้งไว้ใช้หรอมันยังสิบด ถือเหยียบ อืมอ้วนตัวบูเลย มันสั่นรถมันสิเหยียบมัน เอาละครับพี่น้อง งานเขาแล้วครับ โอ้ปีนี้หมันถึงหัวปีเดี๋ยวน้องพี่น้องเอ้ย งานงอกถึงหัวปีเลยปีนี้ ติดแล้วครับ โอ้ยเนาะ เสียเวลาแล้วปัจจุบัน จักรถอยู่ไส รถมาลากอยู่ไสนี่ พี่น้อง จำ จมเต็ม เลยพี่น้องเอ้ยมีแท็กเลย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สิเกี่ยวบ่ล่ะมื้อนี้ ติดลมแล้วนี่ งานงอกงานงอกแล้ว พี่น้อง น้องซากับมีปลา มีแต่ปลาตัวน้อยๆพี่น้อง น้ำเต็มน้องซาเลย พี่หน้าพี่แข็งคัก ส่วนน้ำคลองเพิ่น มีทางแก้นี่มีทางมันอยู่ไกลน้ำเลิกมีทางมัน อันนั้นมีทางมัน หมอจอกันพอดี น้ำต่างกันต้องสามสิบเซนพุ่น อืม
เขาห่างแฮะ
อืม
แต่ว่าเกี่ยวรถห่างได้นี่
เออ
เขามันห่าง
แม่น ถึงเกี่ยวได้ก็เสีย
เสียเพราะมันมันไอ้
อืม มันห่าง
มันห่างดึงกันบ่ได้ ล้นหลายล้นแขวหลาย
อืม หล่นลายฮะ นี่พี่น้อง ลมลมลมอยู่แจ้เดียวขอรอ โอ้นี่พี่น้อง มาพอผักขะแยง ผักขะแยงงามงาม มีหักสองก้อนหน่อยๆงามอยู่ที่มัน ก้อนบ่ค่อยใหญ่หอมหอมเห็นไหมพี่น้องนี่ผักขะแยงธรรมศาสตร์เลยพี่น้อง นี่ ผักขะแยง หอมครับพี่น้องเอ้ยเอาไปใส่แกงปลามึงเด้นี่ รถกระติด พี่น้องเอ้ย ไปหารถมาดึงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามรอชมคลิปตอนดึงรถเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ได้รถมา ทำการลากแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันในกันนะครับพี่น้องว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นพี่น้อง ได้รถมาแล้วครับพี่น้อง รถมันมาซอยลากแล้วเนาะ ขึ้นบ่ เงา พี่น้องอันตรายเลยพี่น้อง ต้องถอยออกใกล้ๆพี่น้อง รถเพื่อสู่ขาดพี่น้อง โซ่ขาด รอหลุนนี้กันพี่น้อง โซ่ขาดบ่ เฮ้ย ถอยใกล้ๆ มาพี่น้อง ครับ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยขย้อนมันขึ้น พี่น้องขึ้น มันได้รถมาลาก ขึ้นแล้วพี่น้อง แค่นี้แค่นี้พี่น้องเอ้ย
เอาตัวเดียวกัน
พี่ปูเอ้ย ขย้อนเพิ่นให้ขึ้นเนาะพี่น้อง ถอดออกจากโซ่พี่น้อง นะครับ ขึ้นแล้วพี่น้อง มัน ได้เพิ่นมาซอยครับพี่น้องยังขึ้น นี่เนาะพี่น้องหลังจากขึ้นแล้ว มันเป็นหน้าหลอกพี่น้องเอ้ยมันก็มีความเสี่ยงคือว่าล่ะพี่น้อง นี่ มันก็บ่อยากให้ติดดอกพี่น้องแต่ใครแน่อยู่ดอกแต่ว่ามัน ติดบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้อง ก็ขอบคุณรถเพิ่นมาดึงให้ครับ รถเกี่ยวอาชีพเดียวกันเพิ่นก็ ดีอยู่ครับเพิ่นมาดึงให้เร็วก็ถือว่า สำเร็จไปแล้วครับมื้อนี้ ก็โชคดีครับที่มันบ่หนัก แห้งบ่ซั่นก็ อาจจะดูได้อยู่นอนกินข้าวแลงอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าก็ถือว่า บ่อันนั้นปานใด ครับ เอาละครับมื้อนี้ครับขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยนี่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ